เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะวันนี้ก็แดดร่มลมตกเสมอจันทร์ก็จะพาทุกๆท่านมาดูถนน สายธรรมชาติถนน <laughs> ถนนชนบทถนนสายธรรมชาติที่ มีการ คล้ายๆว่าเสน่ห์แล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายนะจ๊ะแต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยก็จะเกิดการลำบากจริงๆจากถนนก็จะเป็นโคลนอย่างมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนี่ก็ผ่านไปได้ยากลำบากมากเลยจ้า <laughs> จ้าก็เป็นถนน ธรรมชาติสวยงามนี่นะจ๊ะ จากเส้นนี้ไปอีกไม่เกิน สามร้อยเมตรก็จะเป็นแม่น้ำมูลจ้ะ ตามเสมอจันทร์ไปดูเลยนะจ๊ะถนนแห่งธรรมชาติสวยงามสวยๆจ้า ตรงอ่านี้ก็จะเป็นผลไม้กินได้นะจ๊ะผลไม้นี้ก็จะเป็นอ่าเรื่องราวในวรรณคดีของนางสิบสองนะจ๊ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ใครตายไปก็ฟื้นก็หมายความว่าเมื่อกินไปแล้วมันเปรี้ยวจัด ใครที่เป็นลมนี่ก็ อาจจะผสมน้ำไปแล้วก็แบบสดชื่นขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ <laughs> จ้ะไปชมพร้อมๆกันสิ่งแวดล้อมสวยๆงามๆยามค่ำตะวันตกดิน เรียกว่าแดดร่มลมตกนั่นแหละจ้า แดดร่มลมตกตะวันตกดิน บรรยากาศสวยงามยามเย็นนะจ๊ะ ทางนั้นก็เป็นกระท่อม ของชาวสวน ทางนี้ก็จะเป็น มาเฟียแห่งป่าหรือว่าป่ายูคานั่นแหละจ้า ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นเป็นทุ่ง คล้ายๆว่าบัวหลวงนั่นแหละจ้ะแล้วก็เดินไปดูนะจ๊ะ ถนนสายนี้ เนี่ยแหละจ้ะเป็นถนนแห่งแบบว่า ธรรมชาติสบายๆตอนเย็นๆนะจ๊ะ บรรยากาศดีๆนะจ๊ะถนนเส้นนี้นะจ๊ะ ดูเป็นธรรมชาติดูไปก็คือว่าเกิดการประทับใจ ถนนนี้ก็จะเป็นการเดินของวัวของควาย แล้วก็ มีคนที่มา ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรนะจ๊ะเพราะว่าเรื่องราวของการหารายได้ของอีสานชนบท ตอนล่างก็ถือว่าเป็นการ หาจากการทำเกษตรเป็นส่วนมากนี่ละจ้า ก็เกษตรกรก็มีรอยยิ้มถ้าว่ามีฝนตกมา ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย สถานที่ตรงนี้ก็ มีการปลูกผัก สวนครัว เกษตรพอเพียง ที่นั่นก็เป็นกระท่อมนะจ๊ะกระท่อมที่คนที่ชอบมาอยู่สบายๆไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครท่านก็ มาสร้างไว้ตรงนี้ละจ้า แล้วก็หากินตามธรรมชาติไปนั่นละจ้า บรรยากาศยามเย็นนี่ก็สบายๆเนี่ยแหละจ้าอาจจะดูมีเสน่ห์มืดๆไปนิดแต่ก็ เต็มไปด้วยเสน่ห์นะจ๊ะถ้าคนกลัวเนี่ยก็จะแบบว่า กลัวความเงียบเหงากลัวความ คล้ายๆว่าคนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็เป็นป่า ถ้าว่าเป็นเขตในเมืองก็คนจะเยอะนี่แหละจ้ะ ทางนี้ก็เป็น เนี่ยแหละจ้ะ ท้องทุ่งนาเขียวขจีเหมือนเดิมสวยๆงามๆ บรรยากาศอีสานบ้านเรา แล้วก็ไปดูข้างบนนี้ก็จะเป็น อ่า ดวงจันทร์นะจ๊ะดวงจันทร์จันทร์กระจ่างฟ้าสวยงามมากๆจ้า จันทร์กระจ่างฟ้า สวยงามคล้ายๆกับเสมอจันทร์นั่นแหละจ้ะเสมอจันทร์ก็เสมอจันทร์กระจ่างฟ้าเช่นกันจ้า มาดูตอนค่ำๆแรงๆ ตรงนี้ก็ถนนตรงนี้ก็ลำบากมาก ถ้าเป็นการเดินทางตอนที่มีฝนตก เนี่ยจ้ะ จ้าเสมอจันทร์ก็ ได้เดินเยี่ยมชมบรรยากาศสบายๆตอนกลางคืนนะจ๊ะวันนี้ก็เจอกันในแบบว่า แดดร่มลมตกคล้ายๆคาบเกี่ยวกันระหว่าง ตอนที่จะมืดแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศดีๆหลังกระท่อมสบายๆเป็นความส่วนตัวเป็นคล้ายๆว่าอยู่กับตัวเจ้าของเองแล้วก็ถึงว่าจะไม่ได้อยู่กับคนมากมายแต่ก็ถือว่ามีความสุขเพราะว่าอ่า ถือว่าเป็นธรรมชาติดีแล้วก็ความเงียบสงบบางทีก็เป็นประโยชน์กับคนบางส่วนได้มากเช่นกันจะได้คิดเรื่องราวต่างๆได้เรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นจ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้าชีวิตสีสัน Amazing มีเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นสิบปากว่าไม่เท่ามือคำสิบมือคลำไม่เท่ากับทำเองจ้า <laughs> สบายดี